Welcome back to RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งใน Crossover Compact ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Honda HR-V ปี 2026 รุ่นใหม่ที่ Honda ปรับปรุงใหม่หมดทั้งคัน ทั้งดีไซน์ภายนอกที่ดุดันขึ้นระบบขับเคลื่อนที่ลื่นไหล ขึ้นห้องโดยสารที่พรีเมียมขึ้น และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิม ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูทุกรายละเอียด ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาแบบจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตั้งแต่วินาทีแรกที่มองเห็น Honda HR-V 2026 ก็รู้ได้ทันทีว่า Honda กำลังยกระดับเกม Crossover ให้ดูเดือดกว่าเดิม หน้ารถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยกระจังหน้าโครงรังผึ้งที่ดูทันสมัยและกว้างขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ดีไซน์คมกริบพร้อมระบบ Adaptive Beam ที่ฉลาดและส่องไกลกว่าเดิมเส้นสันบนฝากระโปรงดูแข็งแรงช่วยเพิ่มลุคสปอร์ตให้ตัวรถส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องรับลมขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนอากาศ ให้ทั้งสวยและช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์ HR-V รุ่นนี้จึงไม่ใช่รถสไตล์นุ่มนวลเหมือนรุ่นก่อน แต่เป็น SUV ที่ดูมั่นใจแข็งแรงและดุดันขึ้นมาก มาดูด้านข้างกันบ้าง HR-V ปี 2026 ถูกยืดฐานล้อให้ยาวขึ้นเล็กน้อย ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายกว่าเดิม ในขณะเดียวกันรถยังคงความคล่องตัวในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม เส้นสายด้านข้างคมชัดและไหลจากซุ้มล้อหน้าจนถึงไฟท้ายอย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วหรือ 18 นิ้วในรุ่นท็อปมาในดีไซน์แบบทูโทนที่ให้ความพรีเมียมมากขึ้น มือจับประตูแบบฝังเข้ากับตัวรถ ช่วยลดแรงลมและเพิ่มความทันสมัย ชายล่างตัวถังมีลายดำด้านให้ความรู้สึกแข็งแรงในสไตล์ SUV แต่ไม่เทอะทะจนเกินไปส่วนหลังคาลาดลงเล็กน้อยให้ฟีลสปอร์ตคล้ายคูเป้ที่กำลังเป็นที่นิยมในตลาด ด้านท้ายรถ Honda ก็จัดเต็มไม่แพ้กันไฟท้าย LED แบบเส้นยาวเต็มแนวฝากระโปรงดูโดดเด่นมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนดีไซน์ช่วยให้ HR-V ดูล้ำยุคและจำง่ายจากระยะไกลกันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูหนาและแข็งแรงขึ้น พร้อมแผงดิฟฟิวเซอร์สีเงินที่เสริมความสปอร์ต Honda ยังออกแบบเสาซีใหม่เพื่อให้มุมมองด้านหลังเปิดกว้างขึ้น และช่วยเพิ่มทัศนวิสัยเวลาถอยจอดด้วย ดีไซน์โดยรวมทำให้ HR-V 2026 ดูเรียบหรูเท่และทันสมัยกว่ารุ่นก่อนแบบเห็นได้ชัด มาดูสมรรถนะกันบ้าง Honda มีทางเลือกให้ลูกค้า 2 แบบแล้วแต่ตลาดเริ่มจากเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินที่ให้กำลังประมาณ 121 แรงม้าเน้นความประหยัดและการขับที่ลื่นไหลในชีวิตประจำวัน แต่ตัวที่หลายคนรอคงหนีไม่พ้นรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวมราว 150 แรงม้าจุดเด่นคือแรงบิดมาไวมากทำให้การออกตัวและการเร่งแซงดีขึ้นแบบรู้สึกได้ ระบบ eHEV เวอร์ชันใหม่ยังถูกปรับให้เงียบขึ้น ประหยัดขึ้นและเปลี่ยนโหมดการทำงานได้เนียนขึ้นกว่ารุ่นก่อน การขับขี่ในชีวิตจริง HR-V 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและเกาะถนนดี ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ขับในเมืองก็สบายขับไกลก็ไม่เหนื่อยพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำขึ้นทำให้ควบคุมรถง่ายทั้งในตรอกซอกซอยหรือบนทางด่วน Honda ยังเพิ่มวัสดุกันเสียงรอบคันให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประตูพื้นรถและฉนวนห้องเครื่องทำให้ภายในรถเงียบขึ้นอย่างชัดเจน เหมาะกับการขับยาวๆ หรือครอบครัวที่ต้องการความเงียบ ระบบความปลอดภัยก็ยังคงเป็นจุดขายของ Honda โดย HR-V 2026 มาพร้อม Honda Sensing รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive พร้อมหยุดออกตัวอัตโนมัติระบบช่วยประคองเลนระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ การเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถวิ่งตัดหลังขณะถอยและระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ เซ็นเซอร์และกล้องถูกอัปเกรดให้มองได้กว้างขึ้นและทำงานดีขึ้นแม้ในที่แสงน้อย รุ่นสูงยังมีกล้อง 360 องศาช่วยจอดที่ใช้งานง่ายและชัดเจนมาก เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกถึงความพรีเมียมที่ Honda เพิ่มเข้ามาอย่างชัดเจน แผงคอนโซลใช้วัสดุ soft touch มีการตกแต่งแบบผิวด้านที่ไม่เป็นรอยง่ายและไม่สะท้อนแสง ดีไซน์หน้าจอ Infotainment ถูกยกให้ลอยเหนือคอนโซลให้ดูทันสมัย โดยมีทั้งขนาด 8 นิ้วและ 10.2 นิ้วในรุ่นสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการตอบสนองหน้าจอลื่นไหลกว่าเดิม เมนูถูกจัดเรียงให้ใช้งานง่ายขึ้น ด้านล่างยังมีปุ่มแอร์แบบหมุนที่ใช้งานง่าย พร้อมระบบกระจายลมอัจฉริยะที่ไม่เป่าลมใส่ผู้โดยสารตรงๆทำให้เย็นสบายมากขึ้น หน้าปัดดิจิทัลแบบใหม่คมชัดและปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลาย จะดูข้อมูลความเร็วการนำทางระบบไฮบริด หรือข้อมูลความปลอดภัยก็เลือกได้หมด พวงมาลัยถูกออกแบบใหม่ให้จับกระชับมือขึ้น พร้อมปุ่มควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ที่เข้าใจง่ายและใช้งานสะดวก เบาะนั่ง HR-V 2026 ก็ถูกปรับใหม่ให้โอบรับสรีระดีขึ้น มีทั้งผ้าแบบระบายอากาศหรือหนังสังเคราะห์ในรุ่นสูง ที่นั่งแถวหลังสบายขึ้นเพราะฐานล้อที่ยาวขึ้น ทำให้มีพื้นที่ขาและศีรษะมากกว่าเดิม เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายใหญ่ขึ้นและรูปทรงใช้งานง่าย เบาะหลังพับราบได้ทำให้ขนสัมภาระชิ้นใหญ่ได้สบาย รุ่นท็อปยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศหรูหราเวลาขับกลางคืน มีช่อง USB-C ที่ไวขึ้นแท่นชาร์จไร้สายและลำโพงที่อัปเกรดให้เสียงชัดกว่าเดิม Honda ใส่ใจทุกรายละเอียดแอร์ละมันเห็นได้ชัดในความเรียบร้อยของงานประกอบ ความเงียบและอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ด้านอัตราสิ้นเปลืองรุ่นเครื่องยนต์เบนซินให้ความประหยัดดีตามสไตล์ Honda แต่ตัวที่น่าสนใจจริงใจจริงคือรุ่นไฮบริดที่ประหยัดกว่าเร่งดีกว่าและเงียบกว่าระบบจะสลับโหมดไฟฟ้าโหมดไฮบริดและโหมดเครื่องยนต์ได้อัตโนมัติแบบ smooth มากทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ มาถึงเรื่องราคา HR-V 2026 จะเริ่มต้นประมาณ 25,000 ดอลลาร์ในรุ่นเบนซินพื้นฐานรุ่นกลางที่เพิ่มล้อใหญ่เทคโนโลยีความปลอดภัยและออปชั่นภายในที่พรีเมียมกว่า จะอยู่ราว 28,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปไฮบริดที่มีหน้าจอใหญ่ กล้องรอบคันที่ชาร์จไร้สายและ Honda Sensing ครบชุดจะอยู่ประมาณ 31,000 ถึง 33,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Honda HR-V ปี 2026 คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Honda มันสวยขึ้นขับดีขึ้นประหยัดขึ้นปลอดภัยขึ้น และพรีเมียมขึ้นในทุกด้านไม่ว่าคุณจะเป็นคนเดินทางในเมือง ครอบครัวขนาดเล็กหรือคนที่ต้องการ SUV ที่คุ้มค่าและดูดี HR-V รุ่นนี้ตอบโจทย์แทบทุกอย่างเป็นรถที่สมดุลลงตัวทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความคุ้มค่าอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม RAH Auto Garage แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมครับ